สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader คลิปนี้ผมจะมานำเสนอปี สองพันยี่สิบสี่ SET Index ยังน่าลงทุนหรือไม่ นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า SET Index บ้านเราเนี่ย เอ่อปีนี้เนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยากนะครับ ก็ผลเอาผมเอาผลตอบแทนนะครับสำหรับตัว SET Index นะเปรียบเทียบกับ เอส แอนด์ พี แล้วก็ฮั่งเส็งเนี่ยมาให้ดูนักลงทุนดูว่าตัว SET Index เนี่ยบ้านเราเป็นอย่างไรนะครับ ก็ SET Index เนี่ยตอนนี้เนี่ยเอ่อ คือก่อนหน้าเนี่ยมันมันเคลื่อนไหวคล้ายๆกัน แต่ว่าพอในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเลย เอส แอนด์ พี ขึ้น SET Index ลงนะครับฮั่งเส็งลงนะครับก็เอ่อตัว SET Index เนี่ยลงไปกว่าเกือบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะถ้านับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม มาตัวส่วน เอส แอนด์ พี เนี่ย all time high ไปแล้วนะครับ คือขึ้นไปกว่าเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าใครเล่น เอส แอนด์ พี รอบที่รอบนี้เนี่ยคือแบบกำไรกันโอ้โหท่วมท้นกันเลยทีเดียว แต่ส่วนถ้าใครมาเล่น SET Index บ้านเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยนะครับ คือแบบแย่นะครับ คือก่อนหน้านี้มันก็sideway มาด้วย แล้วก็ล่าสุดเนี่ยยังยังขาลงอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อันนี้เป็นการเปรียบเทียบ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะดูว่าตัว SET Index เนี่ยมันมันน่ามันน่าลงทุนไหมก็ผมเอาตัวกราฟทางเทคนิคมาดูนะครับว่าตัว SET Index เนี่ยช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ถ้าไปดูทางกราฟในทางเทคนิคเนี่ย อันนี้เป็นภาพราย week นะครับ ภาพราย week เนี่ย เอาตัวดัชนีเอ่อเอาตัวทฤษฎี Dow Theory มาจับนะครับ จะเห็นได้ว่า เอ่อตัว SET Index เนี่ยยังเป็นการขาลงอยู่ คือทำ lower low และ higher low นะครับ คือทำ low ต่ำลงทำ high ต่ำลงนะครับ ก็สะท้อนถึงทิศทางเชิงลบในช่วงนี้ คือก่อนหน้าเนี่ยปีประมาณ สองพันยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ยนะครับเอ่อ ตัวฟื้นหลังจากโควิดขึ้นมาเนี่ย มันเป็น sideway ออกข้าง มันเป็น sideway ออกข้าง แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม กลับเข้าสู่รอบรอบการลงนะครับ ก็เป็นเทรนด์ของขาลงจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง อันนี้อันนี้ถ้าพิจารณาในทางทฤษฎี Dow Theory นะครับ แล้วถ้าเอาภาพรายวันมาดูล่ะนะครับ ภาพรายวันเนี่ยผมใช้เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันในภาพหลักนะครับว่าตัว SET Index เนี่ยตอนนี้ยังคงเคลื่อนไหวต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน ก็คือยังเป็นเทรนด์ของขาขาลงอยู่ในภาพใหญ่ ดังนั้นเนี่ยก็ช่วงนี้ก็ ยังคงอ่อนแอนะครับ แล้วถ้ามาดู ตัว price action price pattern ในการแกว่งตัวเนี่ย ตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันแกว่งตัวในกรอบ sideway ออกข้างนะครับ คือ หนึ่งสามห้าห้า ถึง หนึ่งสี่สามศูนย์นะมีแนวต้านย่อยแถว พันสี่ร้อย เล็กน้อยนะครับ ก็หลายคนใช้กรอบนี้ในการลงทุนแล้วนะครับ คือคือระยะสั้นเนี่ยมัน สั้นถึงกลางเนี่ย trading ได้ เพราะมันมันมัน sideway ไง ส่วนภาพหลักเนี่ย ยังไม่ดียังเป็นเทรนด์ของขาลงอยู่ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าว่าไปตามการแกว่งตัว ในการเล่นช่วงนี้ก็ควรจะ trading ในกรอบ หนึ่งสามห้าห้า ถึง หนึ่งสี่สามศูนย์ แล้วรอดูการ break out นะครับว่ามันจะเลือกทิศทางฝั่งไหน ถ้า break หนึ่งสี่สามศูนย์ ขึ้น อ่ะอันนั้นค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ก็ยังแบบ ระยะกลางเท่านั้นเองนะครับ ส่วนถ้าหลุดหนึ่งสามห้า อันนี้เลิกกันเลยนะครับ คือเพราะว่ามันจะเป็นเทรนด์ของการลงต่อนะครับ แต่ว่ามันก็มีสัญญาณบวกมาบ้างเล็กน้อย คือ อาร์ เอส ไอ ในภาพราย week เนี่ยมันเกิด divergence ถึง สาม รอบนะครับ ถึง สาม รอบนะครับ เป็น multiple divergence แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันยังไม่ถูก confirm การที่ divergence เนี่ยจะ confirm รอบการกลับตัวได้ก็ต่อเมื่อ break high ขึ้นไปนะครับ คือผ่าน หนึ่งสี่สามศูนย์ หนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ให้ได้ ดังนั้นเนี่ย divergence จะถูก confirm ว่ามันกลับตัวจริง แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถูกการ confirm ดังนั้นเนี่ยโอกาสในการถูกทำลายของ divergence เนี่ยมันยังมีอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพ week ส่วนภาพ month เนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่า ยังไม่ดียังไม่เห็นสัญญาณอะไรที่มันมันเป็นบวกเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็ยังคงเป็นลักษณะการพักตัว ถามว่าไปได้เท่าไหร่ นะครับ รอบ month เนี่ยนะครับก็คือ แนวรับถัดไปเนี่ยพันสาม นะครับก็เป็นแนวรับทางจิตวิทยา ส่วน สำคัญจริงๆเลยเนี่ยรอบนี้จะอยู่ที่พันสอง พันสองเป็นระดับ low เดิมของรอบที่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ยังเสี่ยงค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ถ้าพูดถึงตัว SET Index น่าลงทุนไหม ในแง่ของอ่าเอาในแง่ของนักทุนที่มีประสบการณ์ นะครับ ที่แบบเป็นเซียนแล้วเนี่ย ต้องเรียนตามตรงเลยนะ ไม่น่าลงทุน เพราะ SET Index ยังอยู่ขาลง หลายๆคนเนี่ยหนีไปลงทุนต่างประเทศกันหมดแล้ว เพราะว่าต่างประเทศเนี่ย เอ่อมันค่อนข้างแบบดีเมื่อดีกว่าเมื่อเทียบกับตัว SET Index นะครับ แต่ผมมีแต่นะ แต่สำหรับนักทุนที่ เอ่อยังฝึกฝนยังหาประสบการณ์ในการเทรดอยู่เนี่ย ผมว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะ เป็นช่วงที่ดี เพราะอะไร ตอนเนี้ย cycle ของตัว SET Index เนี่ยมันยังอยู่ในรอบของการลงอยู่ มันยังไม่ขึ้น มันยังไม่ผ่าน cycle รอบใหญ่ในการขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่อยากฝึกฝน อยากแบบ หาวิธีการหา setup ต่างๆเนี่ยอยากให้แบบเรารู้ว่าการเทรดของเราเนี่ยมันดีจริงหรือไม่เนี่ย นะครับ ถ้าเราผ่าน cycle นี้ไปได้ ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะ นะครับ เพราะว่าอย่างไรสุดท้ายแล้วเนี่ย มันเป็น sideway มันเป็น downtrend สุดท้ายมันก็ต้องเข้าสู่รอบ uptrend ในที่สุด แล้วถ้าเราผ่าน sideway เราผ่าน downtrend มาได้ แล้วเรา อยู่ถึง uptrend เมื่อไหร่เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผมว่าเราจะเอาคืนได้หมด นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับก็คือ สำหรับที่คนที่เซียนอยู่แล้วมีประสบการณ์เนี่ยมันไม่เหมาะเลยในช่วงนี้ที่จะแบบมาลงทุนสำหรับตัวดัชนี SET Index หรือว่าใครมีประสบการณ์ก็อาจจะเล่นแบบ trading สั้นๆไปก่อนในช่วงนี้ แต่ใครที่แบบไม่มีประสบการณ์นะครับแล้วแบบเออหรือหรือยังแบบ อยากอยาก อยากแบบได้ได้ประสบการณ์ในในภาวะตลาดที่มันแบบ sideway หรือ downtrend อย่างเงี้ยช่วงเนี้ยผมมองว่าเป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วกัน เป็นประสบการณ์ที่ดีในในการแบบเรียนรู้ในการเรียนรู้ เพราะว่าถ้าเราผ่านไปได้เนี่ย ผมมองว่า มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับในการลงทุนนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน ขอให้โชคดีในการเทรดทุกท่าน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ